เลยวิเคราะห์ก่อนเกมครับ ต่อพิฆาตเปิดรังรับกิเรนพยองแน่นะเดี๋ยวนี้นะมีรูปภาพสวยๆขอบคุณน้องแอดมินมาก นะที่ทำให้ช่องดูดีขึ้นนะครับ นะครับอ่ะ ประจวบครับ ต้องยอมรับว่าการปรับเปลี่ยนหัวหน้าผู้สอนมาเป็นโค้ช โอ่ง กับโค้ชวังเนี่ย รูปเกม ก็ ดีขึ้นไหม ผมว่าดีคนละแบบกับยุคของโค้ชโจ นะครับดีคนละแบบนะครับดีคนละแต่ถือว่าเป็นรูปเกมที่ดี แต่ในความที่เป็นรูปเกมที่ดีเนี่ย มันยังไม่ได้ ผลการแข่งขันที่ดี หลายเกมครับ สู้คู่ต่อสู้สู้บุรีรัมย์สู้เทสู้ได้หมดเล่นได้ดีครับแต่มันมีปัญหาเรื่องของการมีผู้เล่นน้อยกว่าคู่ต่อสู้บ่อยครั้งมากปัญหาสำคัญมากนะครับเล่น10คนหลายครั้ง นะครับเล่น10คนกับบุรีรัมย์ก็สนุกนะเล่น10คนกับเทโรก็ เสมอได้ นะก็เสมอได้นะครับลัดล่าสุดก็ไปเสมออีก โอ้ยไปเสมอ ช่วงนี้เก็บแต้ม3แต้มไม่ได้เลยนะครับ แต่รูปเกมยังดีนะครับแต่เกมที่ไปเจอกับลำพูนดูเหมือนจะแผ่วลงไปนิดนึง ด้วยสภาพสนามผมบอกเลยผมไปดูเกมนั้นแล้วก็การขาดโทมิวะ ไม่รู้ว่าโทมิวะแบนกี่นัดนะไม่รู้ว่าแบนกี่นัดถ้า คือใบแดงแบบนั้นมีโอกาสแบน1นัดใครรู้พิมพ์ให้ผมดูหน่อยผมลืมเปิดดูต้องขออภัยลืมเข้าไปดูข้อมูล เพราะว่าการขาดหายไปของโทมิวะมีผลมาก มีผลมากนะครับมีผลมากๆสำหรับประจวบนะส่วนเมืองทองฟอร์มสุดยอดการได้มิรอสโจสิกเข้ามาร่วมกับมาริโอยูรอฟสกี้ ทำให้ ความเขี้ยวมีเยอะขึ้น ความเขี้ยวอย่างเช่นมาริโอก็จะเน้นบุกกูไม่สนใจกูจะบุกบุกบุกน้ำเท่าไหร่กูจะบุกเปิดหลังแรกเต็มที่ มันมีในการในเรื่องของเล่นหวังผลมากขึ้น พอขึ้นนำแล้วมีการปรับเปลี่ยนเอาตัวรับลงไปเอาตัวรุกออกมีดึงเวลาด้วยมีดึงเวลาด้วยแต่ถือว่าไม่น่าเกลียดนะพี่กำลังจะบอกว่า มีแท็กติกเล่นเพื่อเอาชัยชนะมากขึ้นแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ชนะมา5เกมติดผลงานสุดยอดเกินบรรยายCoach of the Month มันต้องเป็นมาริโอแล้วล่ะชั่วโมงนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับอ่ะมาดูครับมาดูคู่นี้อ่ะวิเคราะห์คู่นี้กันเลยดีกว่า นะครับอ่ะ พีทีประจวบครับเดี๋ยวปุ๊บพีทีประจวบ นัดล่าสุดนี่ก็ออกไปเยือน ลำพูนเสมอมาเกมนี้เป็นรองอ่ะเกมยอมรับว่าเกมนี้เป็นรองนะครับ เกมนี้ใช้จักริดลาภตระกูลครับแทนพื้นที่ของโทมิวะ แล้วก็โทมิวะติดโทษแบนก็ใช้อาริสซาลิโฟวิชนะครับลงมาเป็นเซนเตอร์เกือบทำประตูนะครับเกือบทำประตูด้วยนะครับอาริสซาลิโฟวิชท้ายเกมนะครับนนท์ม่วงงามเซฟไป เกมนี้ผมถ้า โทมิวะ พ้นโทษแบนนะ ผมว่าโทมิวะ น่าจะกลับมาได้ลงเป็นตัวจริงแทนพื้นที่ของ จักริดลาภตระกูลแทนพื้นที่ของจักริดลาภตระกูลนะครับแล้วก็เซนเตอร์เนี่ยก็คงจะกลับมาใช้ ณัฐพลมาลาพันธ์ยืนคู่กับควอนแดฮีส่วนที่เหลือนะครับก็อาจจะมีการปรับอดิศักดิ์หานเทศเป็นสหรัฐปองสุวรรณ สหรัฐปองสุวรรณนัดที่แล้วมีอาการบาดเจ็บ ฝ่าเท้านิดหน่อยเพราะว่า มีโอกาสได้ไปคุยกับทีมงานด้วยเพราะก่อนแข่งก็ลงไปสวัสดีท่านนายกไปคุยกับโอไปคุยกับวังอะไรเงี้ยนะครับเกมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะในเกมที่เจอกับลำพูนเพราะว่า head to head ดีกว่าลำพูน สำคัญมากนะคุณระวังให้ดีนะคุณคอยติดตามให้ดีอันนี้ มาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับกลางไม่น่าจะหลุดจากนี้ประสิทธิ์จันทุม คาราบูเอชุติพลทองแท้ คาราบูเอครับเป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้แดนกลางขาดมีปัญหาแต่บางครั้งคาราบูเอโดยเฉพาะหลายๆเกมเนี่ย เขาจะมุทะลุ เขาจะบางครั้งเนี่ยเขามีความมั่นใจตัวเองสูงบางครั้งเนี่ยเพื่อนโล่ว่างก็อาจจะหวงบอลไปบ้างแต่เกมรับเกมลุกเขาเต็มที่นะครับ นะครับ โทมิวะโอ้ยมันไร้สาระจริงเลยแต่ก็สนุกดีนะโทมิวะไม่สุภาพเปลี่ยนเป็นโทมิครับได้ไหม นะนี่คือ line up ของทาง ประจวบชุดนี้แหละครับจาก line up นี่เปลี่ยนผมว่า2คน ผมว่าเปลี่ยน3คนจักริดเป็นโทมิวะอาริสซาริโฟวิชเป็นณัฐพลอดิศักดิ์หานเทศเป็นสารัตปองสุวรรณ และที่เหลือเป็นชุดเต็มครับลอซ่า ธนาสิทธิ์นะครับชุติพลประสิทธิ์ธนเศรษฐ์นะครับวันไดฮีนะขวัญชัยสุขล้อมนะครับนะครับอ่ะโอเคมาดูนี่ครับ เมืองทองยูไนเต็ดครับก็ สุพรปิตานากาโพนัดที่แล้วติดโทษแบน นะครับกับ วิรเทพป้อมพันธ์เกมนี้ก็มาใช้จักริดพรหมสารครับมาเล่นแบ็กซ้ายครั้งหนึ่งแล้วก็อบูทวีเล่นแบ็กขวา เอาการนรินมาเล่นแทนพื้นที่ของวิรเทพป้อมพันธ์นะครับนะครับเกมล่าสุดนะครับ ตัวอื่นเหมือนเดิมครับทรงวุฒิไข้ครวนนะครับกับเยสเปอร์นิโคมเนี่ย สลับกันลงบ่อยๆก็ไม่ต่างกันมากแต่ตัวหลักลูคัสโฮชานี่ขาดไม่ได้ปฏิวัติคำไหมฟอร์มสุดยอดนะครับตอนนี้ติดทีมชาติละเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ละนะครับของทาง เมืองทองติดประมาณ5คนนะถ้าไม่ผิดแนวรุกครับเอลิกโจฮาน่าซาโดมิซาเยปิชาอุทราเล่นกลางแน่นอนนะฮะวิลเลียมป๊อปแล้วก็ปรเมศอาจวิไล เกมนี้อาจจะได้สตาร์ทเป็น11ตัวแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะได้สตาร์ทเป็น11ตัวแรกครั้งแต่ไม่แน่ แต่ไม่แน่เพราะอะไรครับเพราะว่าเกมเยือนบางครั้งเนี่ยมาริโออาจจะเก็บปรเมศไว้ก่อน แล้วก็เอาโจฮาน่า มาเล่นหน้าเป้า แล้วก็เอา เจริญศักดิ์ลงมาก่อนอะไรแบบนี้แล้วก็ค่อยเปลี่ยนปรเมศลงไป หรือเกมนี้อาจจะใช้กานารินอีกก็ได้ กานารินพิชัยอุทรานะแล้วก็วรเทพก็ได้ผมคิดว่าไม่แน่เกมนี้อาจจะเก็บปรเมศไว้ก่อน นะครับไว้เหมือนกับเกมที่เจอกับเมืองท่าเรือ เมืองทองมาในระบบ 4-3-3 หรือ 4-1 4-1 4-1 อ่ะ 4-2-3-1 เหมือนกันคล้ายๆกัน นะครับก็ เมืองทองสถิติไม่ค่อยดีนักนะกับเกมที่ไปเยือนประจวบ แต่โค้ชคนละคน สถิติเจอกันมา ชนะเสมอแพ้เท่ากันนะ แต่ผมบอกเลยนะ เล่นในบ้านประจวบถ้าโทมิวะกลับมาได้เนี่ย ผมวิเคราะห์สั้นๆเลย คู่นี้ ประจวบจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่หยุดสถิติชนะรวด ของทางเมืองทอง เพราะว่าเกมนี้ประจวบก็ทำไมครับ เสมอไม่ได้เหมือนกัน เสมอไม่ได้เหมือนกัน เพราะประจวบอ่ะไม่ได้อยู่โซนตกชั้นก็จริงแต่ประจวบอ่ะอยู่เหนือลำพูนแค่แต้มเดียว แล้วเกมวันนี้ เกมที่จะแข่งเนี่ยนัดสัปดาห์นี้ลำพูนเจอกับ หนองบัว ต้องตีไปก่อนว่าลำพูนเก็บ3แต้มในบ้านได้ และถ้าประจวบไม่ชนะประจวบจะกลับมาอยู่โซนตกชั้นทันที ไม่ต้องถึงแพ้นะแค่เสมอดังนั้นเกมวันนี้ประจวบ นัดนี้ประจวบต้องเน้น3แต้มเท่านั้น ต้องเน้น3แต้มเท่านั้นนะครับสำหรับ เกมที่ประจวบเจอกับเมืองทองนะครับอ่ะผมว่าคู่นี้ จะบอกว่าเสมอก็ไม่รู้จะพูดไงนะอ่ะผมแอบเชียร์ประจวบเกมนี้ให้ประจวบชนะ1เกมครับไป